เวลา17นาฬิกา16นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราชในการทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิดาลีเเบตอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลโดยมีประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองฝอทุลละองทุรีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถาวายราชสักการะพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมห ah ิตาลาที่เบตเดุอนเดชพิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถาวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิตตลาธิเบศดุลยเดชที่กรมพระบรมราชชนกจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสาราสิริราชร้อยปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพันพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และพันพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพวงมาลัย เราทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายรชาชการะพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนาครินทราพรมราชชนนีในการนี้พระราชทานโลกที่ระเล็กและของที่ระเล็กแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์สิริราชพยาบาล วันที่24กันยายนของทุกปีกำหนดเป็นวันมหิดลซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาทิเบรดุญยเดชพิกรมพระปะรมราชชานกพระปิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและพระปิดาแห่งการศาธรณสุขไทยเพื่อน้อมดำลรกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสารพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิดลลาทิเบตเตอรุยเดชพิกรมพระปรมราชชนกที่ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาทรงอุทิศท่าวรากายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการวางรากฐานระบบก,การศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์การสราธารณสุขของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากลตราบจนทุกวันนี้ คณะแพทยาศาสตร์สิริราชพยาบาลจึงได้กำหนดจัดงานวันมหิดลเนื่องในวันท้ายวันสวรรคต24กันยายนของทุกปีเพื่อร่วมล่มลึกถึงพระเกียรติคุณโดยมีกิจกรรมต่างๆได้แก่พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิดลลาที่เบตดุลยเดชพิกรมพระบรมมหาราชาชนกการออกรับปริจาคของนักศึกษาภายในวิทยาเขตบางกอกน้อยพร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่รดลเล การจัดการรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อหาไรายได้ช่วยผู้ป่วยยากไร้ด้วยโอกาสของโรงพยาบาลเสดร,ราชทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมทศศรีสว่างทวัตวรกชติยราชนารีทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมาการจัดงานหาไรายได้ประโดยตลอด